สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Valorant นี่เลย Richmanshop ร้านบริการเติมเกม 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย100เปอร์และยังมีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน สามารถเติมผ่านได้ทั้ง Facebook IG Line อย่าลืมแอด และตอนนี้ยังมีบริการเติมเกมผ่านเว็บเพียงแค่เข้าเว็บไซต์กด Valorant กรอก Riot Username พร้อม Hashtag เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ สแกนจ่ายด้วย QR Code เสร็จแล้วกดยืนยัน รอสักครู่ เรียบร้อย Richmanshop เติมถูกเติมไวปลอดภัยร้อยเปอร์
คิว
ตามกูมาแล้วข้างหลังเพื่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อน ตายเพื่อน เฮ้ยชิบหายแล้วตาน
Spike planted. Last player standing.
ทู
One enemy remaining.
นี่ตัวเดียวเพื่อน
There's a vendor at city. Vendor at city.
ทีทีเหรอ
อยู่ไหน underground บัส
ใช่เหรอ โอ้เอาตีแล้วเอาตีแล้ว
4 เดือนละหมายถึงมึงอัพขึ้นอืดมา4 เดือนแล้ว
ไอ้เชี่ยตานยืนอยู่ข้างหน้ามึงยิงมาเนี่ยตัวม่วงๆอ่ะมึงไม่ยิงกับเพื่อนกูอ่ะ
One enemy remaining.
ยิงกูทำไม
Down B.
สายมือไม่ใช่เหรอล่าสุดสายมือนี่เออนั่นแหละ สวยไอ้เชี่ยตานวิ่งไปแนวแนวแนวแม่งยิงกู ความเท่าเทียมของสังคมอยู่ไหน
ตัวสอง
เออ bomb drop bomb drop
Spike down A.
drop เหรอ
เออ drop ตัวหนึ่ง
ตาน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 กูปิด movement กูปิด movement
ปิดเลยเออ
Two.
One enemy remaining.
เฮ้ย
A main last.
Low low 1 HP 1 HP I think him.
There's an op A main.
ยุคนี้เลี้ยงไก่สองตัว
Viper op A main
ไม่อยากเลี้ยงมือมา
อ๋อมัวแต่คุยสัตยาเหี้ย
ไม่กูอ่านแชทอยู่กูผิดคุยอะไรไอ้สัตว์
เพื่อนเรียก op A main
กูผิดเหี้ยอะไรมึงไม่บอกเคโออ่ะ
กูคุยภาษาไทยมันน่าจะรู้เรื่องกว่าไหมล่ะโอ้ย
นายหีตอบแชทกูกลายเป็นคนผิดอีก
Job Viper.
ไปชิบหายแล้วมันเห็นกูว่าเหี้ยเพื่อนช่วยกูด้วย
เห็นหรอ
เออปืนมันอยู่ดีมันก็ยิงเหี้ยปืนหัวควยไอ้สัตว์
แต่มาอาจจะคิดว่า A main ดันไปชิวชิว สวย
Spike down B.
เข้า bomb แล้วเข้า bomb แล้วที่เหลือ
เออเข้า bomb แล้วเหรออยู่ใน bomb เหรอ
เปิดตีได้นะ
เปิดทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอ้าก็ได้
เอาเปิดเขาเปิดอ่ะเปิดเขาเปิดอ่ะเพื่อนยูเราก็จัดให้
ใช่
30 seconds left.
อยู่ไหนนะมึงเนี่ยมาจากไหน นะ
I think they on the B side, be careful.
อยู่
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรแบบ
The
เหี้ยเป็นตัว smoke ที่เล่นแบบโคตรโหด หมายถึงแนทนะไม่ใช่กูนะ ตามมาตามกูตามตามช่วยหน่อยตาม
บัสอยู่3คนแล้วมึงเรียกร้องหากูทำเหี้ยอะไรล่ะ
Help me
Yo yo bro. One dish, one dish.
โอ้ยเหี้ย59ลากไม่ไป สัตว์เอ้ย
One dish.
เฮ้ยใต้ตีนมึงไม่เหรอ
One dish.
Two A main.
ขั้วตากูเนี่ยจะบอดแล้วนะเมื่อกี้
แป๊บนึงอะไรแจ็ค
Hey, he zip line, zip line.
อ้า
คนเราเฮียตาลแบบไวไวพ่อตายอ่ะ
Spike planted.
ไอ้เหี้ยเออกูตาบอดเลยอ่ะคือใจอ่ะมันโฟกัสที่ซ้ายมือครับมันไม่ได้มองขวาเลยไม่ใช่เหี้ย
Switching sides.
Fuck.
Off your feet!
200 QP
Last player standing. Spike down B.
ช่วยกูด้วยสวยอยู่ยันแม่เอ้ยมึงไม่ปล่อยลูกตาเปิดทางก่อนล่ะควายเอ้ย
Want to split A?
ปล่อยลูกตาเปิดทางพ่อมึงนี่กูเล่นไวเปอร์เดี๋ยวกูพิษกอกปากแม่งเลยเด็กเฮียนี่ไม่น่าเกิดมาเลยสัตว์พูดไม่ดูตัวเลยกูเล่นเฮียอะไรนะไอสัตว์กูเล่นไวเปอร์แม่มาอย่างอัจฉริยะเลยบอกกูทำไมไม่ปล่อยลูกตาเปิดทางก่อนโดนอีกเม็ดนึงสมองโล่งแล้วตอนนี้โอเคน้องมาพี่พร้อมคุยแล้วมาพี่รู้แล้วว่าการซีเรียสมันทำให้พี่ปวดหัวมากเลยตอนนั้น
อ๋อเฮียเพื่อนบอก split A
ส่งเราไว้ส่งเราไว้
CT.
สวยตันคนมองเซ
One enemy remaining.
โอ้มาแล้วเนี่ยมาเลยเพื่อนกูโคตรนิ่งอ่ะเย็ดแค่ไอ้เหี้ยตาโคตรนิ่งอ่ะเหี้ยตาโคตรนิ่งอ่ะเหี้ย
Take aim, then
ไอ้สัตว์
Let's not complicate it.
เป็นงานแลนอย่างเงี้ยตันนิ่งๆตันมือตันอย่างเงี้ย
CT pushing you. Two CT, two CT, two CT. Last guy.
He got out, he got
walking out, walking out, walking out. Nice.
Okay, quick break.
Nice job, you fucking idiot, Viper fucking noob, stupid.
Thank you, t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 hank you.
โอเค bro.
ก็แบ็กบี้ดีนะกูตายกูได้เห็นภาพควายๆแบบมึงอ่ะ
มาดิมา
มาเลย
รอฟังมึงกราบลองแชทกูดิโอเคผมให้มันขอโทษน้องๆแล้วที่มันลบหลู่น้องๆนะ
เอ้า
โอ้เฮียเอ้ยฮอมาเย็ดแม่กูดูบีกูต้องมาดูฮอได้ไหม เฮีย
กอล์ฟฮิวหน่อยดิกอล์ฟ
For you.
วางแล้ว
เฮียนี่แม่งไอสัตว์กดโทรศัพท์พ่อกดโทรศัพท์แม่มึงนี่เฮียลูกกะหรี่ตาม
เอาแล้วโทษกูทำไมเนี่ย
เออเปล่าไม่ได้โทษไอ้เฮียเฮียเมื่อกี้แค่คิดนะเสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
เออ
ไอ้เฮียโทษว่ะโทษว่ะเฮียคิดดังไหม
One down. Barrier created.
เฮ้ย ตายสักหัวนึง
Three for me. Reloading.
One enemy remaining. Last player standing.
กูว่าแล้วแม่งต้องโชว์อะไรโง่ๆให้กูเห็น
โอ้
I want their life.
โอ้
นี่แค่ไม่เปล่าแตก
โดนมา
โดนจองโอ้ หายไปแล้ว
บ้านเราเลยเหรอที่บอกควายนะ
โคตรเอาเพโคตรเอาเพ
เอาใต้ตีนเต็มเลย
ใจเย็นใจเย็น
รู้ที่บ้านเล่นดิ
ใจเย็นใจเย็น
ตายหมดแล้วเฮียใจเย็นเฮีย
จัดแล้วไม่ได้ตัวดูจาก
Last player standing.
ไม่ได้เลย
ควายรายการตัวครับควายรายการตัว
Let's get these idiots.
ไม่กูบอกว่ากูจะเนียน
เกมเฮียมันเอาเพื่อนมึงหมดตีแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูก็เลื่อนร้อนเกินไอ้สัตว์ ปล่อยกูหน่อยดีเมื่อกี้ให้กูแจ้งเกิดบ้าง
นี่
เออมึงดักไว้นะมึงดักไว้นะ เฮ้ยไม่น่ามีแล้วมั้งครับ โอ้ยอีดอกทองอีเจ็ด
โอ้
Stand down.
เอ็มสู้
เป็นเฮียอะไรอ่ะ
อ๋อเอาเอ็มน้องทำไมเอ็มกลายเป็นศพอ่ะ
เหลือ
เฮ้ย2-1 2-1 2-1คุยกัน2-1คุยกัน
แวบแวบ
ไอ้ตาบ้าอมคุยเหรอ
โอ้
ดูไอ้เดนเจอร์
เฮ้ยตาย
เฮ้ยตาทำไรอ่ะ
ไม่ได้ยินหรอปิดไมค์อยู่
มึงปิดไมค์ทำไม
กดที
ทำไม
มาตั้งแต่ซีซีแล้ว
ทำไมมันตุ๋ยดีจังวะเฮ้ย
ดูจอมึงมองหน้ามาดิมองหน้ามาดิ
Spike planted.
ไปมองหน้ามา
มองแล้วมองอยู่มองด้วยสายตาอาฆาตแค้น สัตว์กระชาปิช
Last round before the switch.
ปีไปเนี่ยโอ้โดนอีกแล้วเฮีย
Nowhere to run.
มิดดู เฮ้ย
บัส
โอ้ยกูไม่คิดว่าจะเจอภาพอย่างนั้นที่มันวิ่งเงี้ย กันอยู่ทีเบตอะมันวิ่งกันอยู่ทีเบตนะ ทำที่อะไรกัน
เข้าบีไปเข้าบีเข้าบี
แม่ หูฟังกูได้ยินเสียงมิด เฮ้ยเอาจริงนะเมื่อกี้ผมสาบานได้เลยที่ผมได้ยินอะคือมันอยู่แถวๆนี้เว้ยแต่คือผมพีคไปเจอตรงนี้3-4ตัวไม่ได้โกหกไม่ได้ตอแหลเลยนะอันนี้เรื่องจริง
Spike planted.
เพราะฉะนั้นกูควรหักแม่งนี่ไงสัตว์ สัตว์
ทำอะไรเนี่ยบัด
โอ้ส่งพ่อมาตายแล้วนะ
ไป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 
เสียงกลางตัวนึงเสียงกลาง
อะไรอะบัส
ไปดิไปดิรอเฮียอะไรอะ
มันเขียวไอ้
โอ้ ไฟดูด ไอ้นายหีหมอแปลงระเบิดไอ้สัตว์
ที
โอ้ย87
เฮ้ยหมอแปลงระเบิด
87
One enemy remaining.
Aw, thought you'd try harder.
กูยังไม่ทันทำเฮียเลยช็อกดันลงมาแชก
เต็มกระบาลนี่
ไอ้นั่งกูบอกพวกมึงใช่ไหมเว้ยทำตัวเหี้ยกรรมมันตามทันเห็นไหม ทำเหี้ยอะไรมา
หมอแปลงระเบิด
You want Eagle? Sure.
มันของจริงว่ะเอ็ม
ดับได้ดับได้
เออคุณกดเจอมันทุกตาเลยใช่ป่าวะไอโซเจอร์76เนี่ย
ใครวะ อยู่ไหนอยู่ทีมไหนทีมเราเหรอ
อยู่ทีมนู้น ใช่ป่ะเออกูเห็นชื่อมันคุ้นๆมาหลายรอบแล้วเฮียแต่กูไม่ได้คิดอะไร3 ตาแล้วพี่3 ตาแล้วเหรอ ตำรวจ
ปรับเขาให้
ตำรวจ
เขาให้
ช่วยด้วย
ลองเลยดิ
เออมันวิ่งปากกูแบบ300%
เฮ้ยสเกล คิวหน่อยก็
แล้วเพื่อนกู
Mid mid mid.
กูโมโหนะไอ้สัส คำว่าแค่โมโหเองล้อเล่น บัตรล้อเล่น ไอ้เฮียบัตรล้อเล่นน้อง กูโซ่หลุดกูโซ่หลุด
One enemy remaining.
ตัวนั้นซีทีล่าสุดอ่ะตัวนั้น
อยู่หออยู่หออยู่หอ บัสสอนยิงคมๆหน่อยดิ สวยสวยสวย
เอลดีไปไหน
เฮ้ยพวกมึงทำได้เว้ย
แคฟแฟ
กองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ สู้สู้ซ่าซ่า สู้สู้ซ่าซ่าเพื่อนสวยครับเพื่อนสวยครับ สวยครับ ตายแล้วเป็นกองเชียร์ครับผม
Reloading.
ไอ้บาสคนจีนบาสตีเลยโลโมใส่มันดิ
ตีเลยล้อหมอชอบเลยมาเนี่ยมาปีอ่ะฮะ
Why you toxic?
เจ้ากิ่งbro เจ้า
เจ็ดมีตรงไหน
มีป่ะ
ไม่เจอ
โอ้ย
เอาตังค์ยังไงซื้อวะ
เฮียตังบอดเหรอไอสัตว์เกือบแล้วกูเฮีย
ไม่มีก่อเพื่อน
ไอสัตว์เมื่อกี้ไส้ที่ท้องกูนี่ดิฟเลย
เฮ้ยมันมีช็อตดานสูตรอยู่
What
the ช็อตดานสูตรดิเฮียโซว่าเมนกูบอกเลย
อิดาลามีแรกว่าปากีสถาน
โอ้ยโอ้ชั้นสองก๊อฟชุบก๊อฟชุบก๊อฟชุบกูมีอันติก๊อฟมีอันติ
เอาบอมไปวางให้คนหนึ่งดูหลังบอมไม่อยู่เฮ้ยหลังบอมแล้วหลังวอลหลังวอล
Last player
เฮ้ยหลังวอลเก็บเอ็ม
One enemy remaining.
ไป
กูมีอันติกูอธิบายทุกอย่างก๊อฟชุบกูมีอันติแล้วกูขึ้นมากลางให้
มึงกดอันติไปแล้วมึงตาย
ไม่มันใช้ได้ก๊อฟมันใช้ได้ใช้ได้
กับมึงด่ามัน
ได้แม่มึงดิ
ด่าให้ถึงมือกู
ไอสัตว์
Oh, give me
กูมีสมองไอ้ควาย
โอ้โหไม่ถ้าเกิดเมื่อกี้ไอ้บอกใช้ได้ก๊อฟทำไมไม่ช่วยมันล่ะเอ้าเลยใช่เหรอ
เฮ้ย
รับเตอร์ปืนกาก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 
รับเจอรับเจอ
อุ้ย120 120ก๊อฟ
ปืนกาก
ได้แล้วลุ้นเอาปืนกากมันกากกว่า
ไม่น่าพูดเลยปืนกากแบบว่าแล้วไม่ต้องไปเอาตาย
มันหันมาแม่หรอ
Overtime.
ไม่ถ้า
ไม่เห็นเลยตายอยู่
กูกดไป120
ไอ้บัตยิงไม่โดน
ไม่โดนไอ้ตา
นี่ใส่
ไอ้ตากระสุนเนี่ยกระสุนเนี่ยทะลุเข้าตูดแม่มึงไปหมดแล้วมั้ง3 นัด120ในเฮีย
กูเห็นเต็มสองตาเลยยิงไม่โดน
ไม่โดนถ้าบอกยิงไม่โดนถ้าบอกเอ้ยไม่เว้ย
ไปยิงเว้ย
ไม่โดน
ไม่โดนให้กูเม็ดให้กูเม็ด
เฮียมันโคตรแม่นเลย
นี่แหละครับนี่แหละครับทีมผมเนี่ยนะครับ
มันให้กูเม็ดเขาว่า
ถามว่าทำไมผมถึงออกครับเนี่ยแหละครับมีแต่ความแบบอย่างนี้กันอ่ะเข้าใจปะคือไม่เคยแบบมีแบบกำลังใจดีๆอ่ะใช่ปะอะไร
เรน่าไลค์
เออมึงพินเลยมึงพินเลย
เดี๋ยวเฮียเสกเดินกลาง
สโลไปคิดเช่นแล้วเหรอ
เอ้ยกำลังจะมา
You want to go flank? Go flank. Nice
คิเช่นตัว
Spike down. Attacker.
โอ้ยอยู่นี่แล้วสองตัวสองตัวนะไม่รู้คิเช่นมีป่ะนี่สองตัวสวยมีตัวมีตัว80 80เอ็มไอ้ตาลตัวนี้80เออระวังเข้าบีไปแล้วตาลระวังขวามือ
เข้าบีไปแล้ว
เอ็มลงขวามือเออเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วตาลอยู่หน้าเอ็มสวยน้องตัวท้ายยิง80
หน้ากูหน้ากู
สวย
มันอยู่ตัวเนี้ยมันอยู่ตัวเนี้ยมันอยู่
Nice.
เฮ้ยมันมีโดนคีบหรอ
Is johnolsen.
Switching sides.
เฮ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
Last player standing.
โอ้ยเฮียนี่เล็งข้างบน
Spike down A.
I have the spike.
เอ้า
ไม่รู้มันทำยังไงวะเฮียจริงเว้ย
แม่นแบบแม่นมากอ่ะใครวะ
ใช่มันจะกดไป40แล้วนะ
ฮัลโหลมาฟาเกอร์กล้องเป็นไร
Overtime
บ้าเป็นไรอีกอะ
Down A.
โอ้แล้วมันรู้วอลไม่มีใครล็อกวอลเอ้ยไม่มีใครล็อกโล
ถ้าเป็นมาเลย
One ramp
เป็นมาแล้วเป็นมาแล้ว
รับเตอร์ตัวหนึ่ง
Ramp up.
Last player standing.
โอ้เย็ดแม่มัน mark อยู่ข้างล่างมันอยู่ rafter ไอ้สัตว์
เออบอกแล้ว rafter
โอเคพี่บอกแล้วให้ลงสีแดงไปน้องไม่เชื่อพี่แค่นั้นเองพี่ลิ้นสองแฉกอยู่แล้วน้องขอบคุณทุกคนนะครับเจอกันอา mini heart ไป2ดวงแล้วก็นี่สำหรับทุกคนนะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากมากเลยขอบคุณมากมาก <laughs> อยากเล่น mini heart mini heart mini heart